เอาละคลิปนี้ขอสั้นๆแล้วกันนะ ก็คือ คือตอนเนี้ยเราเคลียร์งานเราปิดเทอมแล้ว ก็คือว่างนั่นแหละ ก็กะว่าจะมา cast เกมเล่นเกมนะฮะ ก็เนี่ยเตรียมไมค์อะไรทุกอย่างแล้ว ก็เตรียมจะเล่น Forza นะฮะ ช่วงนี้ติดมาก <laughs> แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งครับผมทุกคน ก็คือเวลาผมจะเปิดโปรแกรมอัดเนี่ย อ่า ผมใช้ Mirillis Action นะ ปึ๊บ อ่า เปิดโปรแกรมอัดรอ รอให้มันขึ้นมา อ่า โหลดแล้ว ปิด stream ไป อืม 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 โทษที ตัวนี้เสลดเยอะ อ่ะ โปรแกรมมาแล้ว มาใช่ไหม โอเค มาแล้ว กำลังจะ นี่ฮะ ตั้งค่าอะไรเรียบร้อย ปึ๊บ อ้าว เกมค้าง ยังไง What แล้วก็ เนี่ย ค้างไปแล้ว <laughs> เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล อ่า เรียบร้อยครับ เกมดับไปแล้วนะฮะ ก็หมดอารมณ์เลยนะ จบแล้ว ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ Shadow Play ล่ะ ก็คือลองแล้วแหละ มันไม่ work นะ ก็เลยกลับมาใช้โปรแกรม Action นะฮะ ก็ <coughs> ผมคงจะต้องหาโปรแกรมอัดหน้าจอเพิ่มนั่นแหละนะ ก็ที่เล็งๆไว้ก็น่าจะเป็น PlayClaw ห้า นะ ซึ่ง เอ่อ มันเขียนว่าไงวะ PlayClaw ห้า ไอ้สัสนี่มันภาษาไทย ปึ๊บ PlayClaw อ่ะ นี่ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท ซึ่งก็รอมันลด <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปเกมไปสักพักหนึ่ง และไอ้ฟรีนี่คืออะไรวะ PlayClaw เจ็ด เฮ้ย คืออะไรอะทุกคน เออ เดี๋ยวเอามาลองแล้วกัน โอเคก็จะมาบอกว่ากำลังจะทำคลิปแต่มีปัญหานะฮะ โอเค จบ กึ๊ด